การประปาส่วนภูมิภาคหรือกปภ.เป็นรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยจัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2522 ทำหน้าที่ให้บริการสาธารณูปโภคด้านน้ำประปาแก่ประชาชนในพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศยกเว้นกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ ตลอดจนพื้นที่ที่บริหารจัดการน้ำประปาโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดระยะเวลา 41 ปี การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งเน้นที่จะให้บริการน้ำประปาที่ได้มาตรฐาน เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยมีแผนงานในอนาคตที่จะบริหารจัดการทรัพยากรน้ำให้เพียงพอและทั่วถึงทุกพื้นที่รับผิดชอบ และภายใต้การกำกับดูแลของดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้ติดตามการแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในหลากหลายด้าน โดยมุ่งเน้นและให้ความสำคัญ 5 ประเด็นหลักได้แก่ ด้านการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและสถานการณ์อุทกภัยให้กับประชาชน ด้านการขยายพื้นที่ให้บริการเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงน้ำประปาสะอาด ซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคได้รับรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี 2563 จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี จากผลงานการขอใช้น้ำประปาและไฟฟ้าพร้อมกันในที่เดียว ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง กปภ.และกฟผ.ด้านการขยายความพร้อมเพื่อรองรับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ด้านการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ด้านการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีในการให้บริการประชาชน กปภ.งดเรียกสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านจากผู้มาติดต่อขอรับบริการ พัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลในการทำธุรกรรมออนไลน์ผ่านช่องทางออนไลน์ 3 ช่องทางได้แก่ เว็บไซต์ของการประปาส่วนภูมิภาค แอปพลิเคชัน PWA 1662 Line Official @PWA Thailand ส่งผลให้การประปาส่วนภูมิภาคคว้ารางวัล Best Official Account จาก LINE ประเทศไทย และได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวกหรือ GECC
เราประทับใจนะคะในเรื่องของงานบริการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นชัดเจนนะคะในเรื่องของการเข้าไปแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะเพราะว่าพื้นที่การให้บริการของการประปาส่วนภูมิภาคกว้างมาก แต่การประปาส่วนภูมิภาคก็พยายามปรับบริการทุกรูปแบบสามารถทำงานให้บริการกับพี่น้องประชาชนได้ทุกรูปแบบ
ท่านทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยก็เข้ามาเหมือนกำกับดูแลการประปาส่วนภูมิภาคให้การทำงานเนี่ยเป็นไปเชิงรุก การแก้ปัญหาให้กับประชาชนก็รวดเร็วขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับก็ฝากขอบคุณท่านรัฐมนตรีด้วยนะฮะเป็นแบบนี้ดีครับชาวบ้านชอบฮะ
ประปาเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบอยู่คู่กับคนไทย อยู่คู่กับ ตัวผมเองด้วยเราเห็นอย่างแรกเลยก็คือ 1. เครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นแต่สิ่งที่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือความตั้งใจของเจ้าหน้าที่กว่าจะมาเป็นน้ำประปาให้เราได้ใช้ดื่มได้ใช้กินได้ใช้อุปโภคบริโภคอะไรเงี้ยครับมันผ่านความยากลำบากหลายขั้นตอนมากครับ
เรื่องของการเข้าถึงนี่นะ ไอ้ปรากฏว่าเราก็อ่านข่าวทุกวันใช่ไหมครับอ่านข่าวเรื่องน้ำท่วมล่าสุดเลยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหนักเลยท่วมยังไงก็แล้วแต่น้ำประปาก็ไปถึงได้ ผมคิดว่าท่านทำงานนี้เร็วมากแล้วล่ะครับ
ที่เห็นได้ชัดๆในตอนนี้ก็คือเรื่องของความ ทันสมัย เดี๋ยวนี้มันสบายมากอะแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน เราก็สามารถที่จะกดเข้าไป แล้วก็พอเรากดปุ๊บเราถ่ายรูปสแกนปั๊บขึ้นจ่ายได้เลย เป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ใจมากเลยว่าโอ้ทำไมเร็วขนาดนี้ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปแบบว่าไปเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็ถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็ถือว่าเป็นความพึงพอใจส่วนตัวเนี่ยมาก ๆ เลยล่ะ
นอกจากนี้ ดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ยังเป็นผู้ขับเคลื่อนผลักดันกปภ.ที่กำลังก้าวสู่ปีที่ 42 ให้เป็นองค์กรแบบดิจิทัล ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่ามุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา